สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านด้วยละกันพบกับทีเด็ดสเก็ตบอลสเต็ปสองนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอยู่กับผมบังโมโตนา วันนี้บังหยิบยื่นนะครับสองคู่เน้นๆนะต้องบอกว่าเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเป็นการพบกันระหว่างแวร์วูฟหมาป่ารอวันหอนอย่างวูฟแฮมตันครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมท้ายตารางอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเป็นการพบกันระหว่างปีศาจแดงดำนะครับเอซีมิลานนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านอตาลันตานะครับ จะเป็นยังไงครับคู่นี้คือว่าควร เลือกจิ้มเลือกลงทุนไปฝั่งไหนนะเดี๋ยวบังมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนะครับผมก็แวะมาที่นี่ก่อนแล้วกันนะแล้วก็ต้องขอบอกนะครับผมนะเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจเข้าคลิปเอ้ยเข้าเข้ากลุ่ม วี พี นะครับผมนะต้องการเข้ากลุ่ม วี พี นะครับผมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่ แอท บี เอ็ม หกหกแปด ครับผมนะเข้ากลุ่มฟรีไม่มีเสียค่าสมัครค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะก็เนี่ยนะครับผมนะที่บังหยิบยื่นหยิบยกขึ้นมาโชว์นะครับผมนะก็วันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็พากันแตกระนาวแตกกระเจิงนะครับผมแตกยับแตกหมดแตกไม่สนลูกใครเลยนะครับผมนะกูรูของเราเนี่ยนะครับผมนะมีวิเคราะห์มีแนวคิดมีข้อมูลหลายๆอย่างนะครับผมให้เพื่อนๆได้เลือกจิ้มเลือกลงทุนนะครับผมนะอย่างเมื่อคืนครับ ที่ลงไปเนี่ยก็เป็นสองตัวนะครับผมนะต้องเป็นสองตัวก็ ถือว่านะครับผมนะลงไปแค่สองตัวหลักๆนะครับผมเพราะเนื่องจาก ติดขัดนิดหน่อยนะครับผมนะก็แตกไปครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้มายอร์ก้านะครับผมไปพลาดเบอร์ลี่นะครับผมนะแล้วก็ นี่ครับเป็นทางด้านมอซ่ามอนซ่านะครับผมแล้วก็ สกอร์สูงไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟูลแลมนะครับสกอร์สูงทางด้าน มินเชนกัดบักกับโบคุมนะครับผมนะก็จัดไปเต็มๆอร่อยๆเลยทีเดียวนะครับผมนะอย่างตะเคงเต็งบอลเมื่อคืนนี้ก็แหมฮอตเหลือเกินนะสเต็ปนอนนาไม่มานอนวัดเนี่ยครับผมนะก็จัดไปเลยมอนซ่าก็สูงสกอร์สูงนะครับผมนะฮะทีนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมต้องการเข้ากลุ่ม วี พี แบบนี้นะครับผมต้องการแนวคิดแนววิเคราะห์ทัศนะดีๆแบบนี้นะครับผมนะสามารถแอดไลน์เข้ามาที่ แอท บี เอ็ม หกหกแปด ครับผมนะเข้ากลุ่มฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะไปรับชมคลิปกันต่อเลยละกันสองคู่ที่บังหยิบยื่นมาในค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงควรเลือกจิ้มเลือกลงทุนไปฝั่งไหนดีเดี๋ยวบังจะมาวิเคราะห์ให้ดูกันแล้วกันนะครับ นะครับผมนะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะเป็นการเปิดบ้านของทางด้านวูฟแฮมตันจะเปิดบ้านการต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับมีคะแนนเท่ากับเบอร์ลี่เนี่ยอันดับที่สิบเก้าแต่เชฟฟิลด์ลูกได้เสียต่างกันนะจึงรั้งอันดับท้ายไปส่วนวูฟแฮมตันนะครับ อยู่อันดับสิบเอ็ดนะมีคะแนนเท่ากับทางด้านเชลซีนะครับที่อยู่อันดับสิบเนี่ยแต่ลูกได้เสีย เชลซีดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสามแต้มสำคัญกับทั้งคู่นะ อ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติที่เขาพบกันเนี่ยต้องบอกว่ามองมองแล้วนะครับผมนะตลอดนะครับใช้คำว่าสิบนัดหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งวูฟแฮมป์ตันดูดีกว่านะครับผมเพราะชนะไปหกนะครับแพ้เพียงสามครั้งเท่านั้นเองนะครับผมนะเป็นฝั่งเชฟฟิลด์เนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงสามครั้งแล้วก็เสมอกันที่หนึ่งครั้งมองมองแล้ววูฟแฮมป์ตันดีกว่าครับ จบมาครับผมนะฟอร์มณตอนนี้นะครับผมนะเป็นฝั่งวูฟแฮมป์ตันเนี่ยถามว่าก็ต้องเรียกว่าผัดแพ้ผัดชนะนะครับผมนะในฟอร์มโดยรวมนะ แต่นัดล่าสุดอย่าลืมนะครับผมนะพวกเขาเพิ่งบุกไปชนะทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์มานะครับผมทีมใหญ่ๆเนี่ยวูฟแฮมป์ตันต้องบอกว่าเป็นของแสลงของทีมใหญ่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมนยูเชลซีนะครับผมนะเชลซีก็โดนไป สี่สอง นะครับผมโดนคาบ้านด้วย <laughs> อ่ะทีนี้มาดูฟอร์มในบ้านครับฟอร์มในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะสองนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สี่ประตูต่อสามครับแล้วก็นัดล่าสุดเลยก็แพ้ให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ที่เหลือนะครับผมนะเขาเก็บชัยชนะได้สี่ครั้งนะครับผมนะเสมอสามก็แพ้ไปสองอย่างที่บางบอกไปเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมองดูเผินๆเนี่ยก็ถามว่าดีดีไหมดูดีไหมในบ้านก็ค่อนข้างดูดีนะครับผมนะแล้วก็โยเหมาะนะตอนนี้นะครับผมก็นัดล่าสุดก็ทำผลงานได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นความมั่นใจก็ค่อนข้างสูงนะครับผมเนื่องด้วยแล้ววันนี้นะครับผมนะวูฟแฮมป์ตันเนี่ย ต้องบอกว่าเปิดมาต่อด้วยนะครับผมนะฝั่งเจ้าบ้านต้องต่ออยู่แล้วต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมนะราคาน้ำเนี่ยอยู่ที่ลบห้านะครับ วูฟแฮมป์ตันนะวันนี้นะครับผมนะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับผมเขาจะเสียแค่เพียงมาเทอุสคุนย่านะครับดาวยิงตัวเก่งเนี่ยที่เจ็บยาวนะครับผมไม่สามารถลงช่วยทีมได้อยู่แล้วนอกนั้นก็ครบถ้วนครับสมบูรณ์แบบนะครับผมนะก็ยังมี ฮางฮีชานยืนหน้าเป้าอยู่แล้วนะครับผมไหนจะเป็นสามประสานนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเนโต้นะครับซาลาเบียนะครับผมมองมองแล้วเกมรุกดูดีนะครับผมนะต้องใช้คำว่าดูดีเลยนะครับผมเกมรุกน่ากลัวเหมือนเดิมนะครับผมเป็นชุดชุดเดิมนะครับผมที่ เพิ่งเตะมานะครับผมนะที่ใช้น่าจะใช้ชุดนี้แหละครับผมเป็นเอ่อเป็นชุดที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมองมองแล้วนะครับผมวูฟก็ค่อนข้างเหนือกว่านะครับผมนะ อ่าทีนี้มาดู ฟอร์มของทางด้าน ทีมเยือนกันบ้างนะครับผมนะฟอร์มทีมเยือนนะครับผมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับก็ต้องบอกว่าล่าสุดเขาเพิ่งแพ้ให้กับไบรตันถึงห้าประตูต่อศูนย์เลยซึ่งแพ้ในบ้านด้วยนะครับผมนะ ถามว่านะครับผมนะเขาชนะเพียงสองนัดเท่านั้นเองนะครับผมในตลอดเก้านัดเนี่ย ใช้คำว่าชนะสองนัดนะครับผมและแพ้ไปถึงหกครับ สองนัดที่พวกเขาชนะนะครับผมคือการบุกไปชนะทางด้านลูตันทาวน์ที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไป ชนะทางด้านเจลลิงแฮมนะครับผมนะจิลลิงแฮมในศึก เอฟ เอ คัพนะที่สี่ประตูต่อศูนย์เนาะ โดยฟอร์มโดยรวมนะครับผมผลงานนะครับผลงานในการออกไปเยือนนะครับผลงานนอกบ้านของพวกเขาเนี่ย ใช้คำว่าชนะได้สองนัดเท่านั้นเองนะครับผม เขาสามารถไปเก็บแต้มนอกบ้านเนี่ยได้เพียงสองนัดเท่านั้นเองนะครับผมนะเสมอสองนะครับผมนะ แพ้ไปถึงห้านัดเลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วมองมองดูแล้วนะครับผมวูล์ฟแฮมป์ตันดูดีกว่านะครับด้วยสภาพความพร้อมของทีมเนี่ยนะครับผมณตอนนี้นะครับผมนะถ้ามองมองแล้วนะครับผมนะเอ่อต้องบอกว่าพวกเขาหมดสิทธิ์ใช้งานกองหลังตัวเก่งนะครับผมอย่างทางด้านเมสันโฮเกตนะครับที่โดนแบนใบแดงโดยตรงเลยนะครับผมนะโดนแบนไปนะครับผม ก็ต้องบอกว่า ถ้าถ้ามองในวิถีฟุตบอลนะครับน่าเกลียดจริงนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีตัวเจ็บนะครับผมอย่างบาแชมนะจอห์นอีแกน จอร์จบันด็อกนะครับผมหรือจะเป็นแม็กโลไม่สามารถลงได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในนัดนี้ตัวชูโรงก็น่าจะเป็นทางด้าน คาเมรอนอาเชอร์นะครับผมนะที่เป็น สองศูนย์หน้านะครับผมนะกับทางด้านแม็กอาร์ตี้นะครับร่วมกันล่าตาข่ายนะครับผมนะ ถ้าถามว่าดูจากชุดตัวผู้เล่นแล้วนะครับผมนะให้บางมองนะวูฟแฮมตันดูดีกว่านะครับผมนะทีนี้เรามาดูนะครับผมนะเดี๋ยวบางพาไปเดินตลาดกันก่อนนะครับ มาเปิดที่ราคาแฮนดิแคปครับราคาแฮนดิแคปเปิดมาเนี่ยลูกควบลูกครึ่งครับราคาแรกเริ่มเดิมทีเลยนะ ราคาน้ำอยู่ที่ลบห้านะครับผมณปัจจุบันครับราคายังอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับผมราคาน้ำอยู่ที่ ลบสิบครับผมนะ มองมองแล้วก็ถ้าถามว่านะครับผมค่อนข้างสูสีเหมือนกันจากราคาที่ให้มานะครับผมนะโดยราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับผมนะต้องบ่งบอกนะครับผมนะเราต้องมาดูที่ราคาเสมอครับถึงจะบ่งบอกชัดเจนว่าเราควรไปในทิศทางไหนดีนะครับผมนะ เริ่มจากนะครับผมนะราคาเสมอเนี่ยให้มาที่ สี่จุดสามสาม ครับ สี่จุดสามสาม ในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับผมนะต้องบอกว่าใน rate ของบังนะครับตามสูตรของบังก็จะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นแล้วณตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดสามสาม โอกาสที่วูฟแฮมป์ตันจะได้ประตูค่อนข้างสูงอ่าค่อนข้างเป็นไปได้นะครับผมใช้คำค่อนข้างเป็นไปได้ประจวบเหมาะครับ ราคาหน้าบอลรองเนี่ยหกบาทห้าสิบตังค์นะครับผมนะราคาหน้าบอลรองหกบาทห้าสิบตังค์เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับผมนะที่บอลรองเนี่ยเสียประตูแน่ๆอยู่แล้วนะครับผมนะหนึ่งเม็ดหนึ่งเมล็ดเนี่ยมีโอกาสเสียประตูค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับผมนะ เนื่องด้วยราคาณปัจจุบันนะครับผมนะก็ยังอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมในราคาแฮนดิแคปแต่ราคาเสมอเนี่ยขึ้นไปถึง สี่จุดเจ็ดห้า ครับ สี่จุดเจ็ดห้า มองโดยเผินๆนะครับผมนะอาจจะขึ้นไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามองในราคาหน้าบอลรองเนี่ยขึ้นไปเจ็ดบาทนะครับผมนะชัดเจนครับ หนึ่งลูกมาแน่นะครับผมเนาะรอลุ้นลูกสองเท่านั้นเองราคาหน้าบอลต่อเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ เนี่ยนะครับผมนะก็ยังอยู่ใน rate ใน range นะครับผมไม่ห่างกันนะครับใช้คำว่ายังอยู่ในมาตรฐานนะครับผมนะแล้วมีโอกาสนะครับผมมองจากลูกศรมีโอกาสลงไปได้อีกนะครับผมนะตามร้านค้านะครับผมร้านค้าอื่นๆเนี่ยราคานี้นะครับผมมีโอกาสลงได้อีกนะครับฉะนั้นแล้วถ้าให้บังมองในคู่คู่นี้นะครับผมบังขอไปทางฝั่งวูฟแฮมป์ตันก็แล้วกัน ลูกแรกมีแน่ครับผมรอลุ้นลูกสองเท่านั้นเองนะครับผมนะวูล์ฟแฮมป์ตันมาแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับ เรามาดูคู่ที่สองกันเลยครับนะเป็นศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการพบกันระหว่าง เอซีมิลานนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านอตาลันตานะครับเอซีมิลานตอนนี้อยู่อันดับสามมีห้าสิบสองคะแนนนะห่างจากทางด้านยูเวนตุสเนี่ยเพียงสองแต้มเท่านั้นเองถ้า เขาเก็บคะแนนในนัดนี้ได้นะครับผมนะสามแต้มเนี่ยก็จะขึ้นไปนะครับผมนะต้องบอกว่าขึ้นไปอยู่อันดับสองนะครับผมนะคือรองจ่าฝูงนะแทนทางด้านยูเวนตุสนะครับผมนะเพราะฟอร์มเนี่ยยูเวนตุสตอนนี้ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะส่วนอตาลันต้าเนี่ยมีสี่สิบห้าคะแนนนะครับผมนะห่างจากโบโลญญาเนี่ยอยู่สามคะแนนนะครับผมก็ถ้าเก็บแต้มนี้ได้ก็จะเทียบเท่ากันนะครับผมในสามแต้มเพราะฉะนั้นแล้วสามแต้มนี้สำคัญกับทั้งสองทีมครับ สิ่งน่าสนใจนะครับผมนะโดยสถิตินะครับของทั้งคู่เนี่ยที่พบกันมานะครับผมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีเลยโดยแบ่งแต้มไปฝั่งละสี่เลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเอซีมิลานก็ชนะไปสี่นะครับผมนะอตาลันต้าก็ชนะไปสี่เอ่อมองมองแล้วนะครับผลเพลินเลยนะครับผมนะหลังๆนะครับผมนะต้องบอกว่านัดล่าสุดอตาลันต้าบุกมาชนะได้นะครับผมนะแล้วก็ ทางด้านอตาลันต้าเนี่ยสองนัดหลังสุดเลยที่เจอกันเนี่ยเป็นทางอตาลันต้าที่ดูดีกว่านะครับผมนะ ให้มองมองโดยรวมนะครับผมนะอ่ะ จะเป็นยังไงนะครับผมนะถ้าเจอกันเราต้องมาดูสถิตินี้ครับสถิติโดยรวมของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มจากเจ้าบ้านกันก่อนเอซีมิลานสถิติโดยรวมผลงานล่าสุดสองนัดนะครับผมเขายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยโดยการแพ้ให้กับเอซีมอนซ่านะครับ แล้วก็แพ้ให้กับแรนนะครับผมนะฮะต้องบอกในศึก ยู ซี แอล นะครับผมนะ สามสอง เอซีมอนซ่าก็โดนเอซีมอนซ่าไป สี่สอง นะครับผมนะนอกนั้นก็ถือว่าผลงานดีนะครับผมนะก็ไม่ได้แค่สะดุดแพ้สองนัดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในนัดนี้ก็ต้องการความมั่นใจเรียกความมั่นใจกลับคืนมานะครับผมเพราะว่าผลงานในบ้านเนี่ยก็ใช้คำว่าดูดีเลยเพราะตลอดเก้านัดแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดคือการแพ้ให้กับอตาลันตานั่นเองอตาลันตานี่เหมือนเหมือนเป็นคู่ปรับกันจริงนะครับผมนะฮะอ่ะ ทีนี้ความพร้อมความพร้อมของทีมนะครับผมคาดว่าในวันนี้นะครับผมความพร้อมของทีมน่าจะสมบูรณ์แบบนะครับผมนะจะขาดเพียงไม่มากเท่าไหร่นะครับผมนะก็จะใช้ผู้เล่นตัวหลักๆก็จะเป็นทางด้านชิรูนะครับพูลิซิตนะครับลอตตันชิกอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะที่โคจรจากเชลซีนะครับผมนะพากันย้ายมาอยู่นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นโทโมรี่นะครับผมนะที่ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมนะอ่ะทีนี้มาดูนะครับผมนะฝั่งทีมเยือนกันบ้างฝั่งทีมเยือนเนี่ย ต้องบอกว่านะตอนนี้นะครับผมนะอตาลันต้านะครับผมนะชนะรวดยังไม่แพ้ใครเลยตลอดเก้านัดนะครับผมยิงผลงานนะครับผมนะผลงาน ผลงานในบ้านผลงานนอกบ้านของพวกเขานะสองนัดล่าสุดของพวกเขาก็เพิ่งบุกไปชนะเอซีมิลานบุกไปถล่มทางด้านเจนัวถึงสี่ประตูต่อหนึ่ง ผลงานไม่เก๊นะครับผมและก็น่ากลัวด้วยฉะนั้นมาดูนะครับราคาตลาดที่ให้มานะครับผมนะราคาตลาดที่ให้มาเปิดมาที่ ราคาปอครับผมนะราคาปอราคาน้ำอยู่ที่ลบห้านะครับผมนะค่อนข้าง เบี่ยงเบนไปทางหน้าบอลรองซะมากกว่านะครับผมราคาณปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ราคาปอนะเออ ราคาปอนะครับผมราคาน้ำอยู่ที่ลบห้าเช่นเดียวกันนะครับผมมองมองแล้วราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างเบี่ยงเบนไปทาง หน้าบอลรองซะมากกว่านะครับผมนะมาดูที่ราคาเสมอครับราคาเสมอที่ให้มานะครับผมนะ สามจุดห้าศูนย์ นะครับผมสามบาทห้าสิบเนี่ยจริงๆแล้วถ้าในเลทของบางในการที่ต่อราคาปอนนะครับผมราคาเสมอเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามจุดสี่ แต่ตอนนี้อ่านะครับผมนะขึ้นมาอยู่ สามจุดห้า เนี่ย ถามว่ามีโอกาสไหมนะครับผมนะบอลคู่นี้นะครับผมออกไปสามทางได้เลยมีแพ้มีชนะมีเสมอครับผมนะมองมองแล้วนะครับผมนะความเสมอเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมนะทีนี้นะครับผมราคาหน้าบอลรองเนี่ยราคาหน้าบอลรองเปิดมาสู้เลยนะครับผมนะสองบาทเก้าสิบบาทเก้าสิบตังค์นะครับผมนะแต่ณปัจจุบันราคาไหลลงนะครับผมเริ่มไหลลงแล้ว มองมองแล้วคู่นี้สูสีครับชนะกันไม่ขาดนะครับผมนะฮะด้วยราคาหน้าบอลรองณปัจจุบันสองบาทแปดสิบแปดตังค์นะครับผมนะจวบเหมาะกับราคาหน้า บอลต่อเนี่ยนะครับผมนะอยู่ที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเปิดมาที่สองบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับผมปัจจุบันขึ้นไปสองบาทสี่สิบตังค์แล้วมีโอกาสขึ้นได้อีกนะครับผมจากลูกศรที่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับผมหลายๆร้านนะครับผม ขอราคาของป้าร้านกำลังจะขึ้นแล้วนะราคาในร้านกำลังจะขึ้นแล้วนะครับผมนะฮะ ถ้าให้มุมมองของบางนะครับผมนะถ้าให้เลือกซื้อนะครับผมนะถ้าเราไปเดินตลาดเนี่ยราคาที่ขึ้นราคาที่กำลังจะขึ้นกับราคาที่กำลังจะลงเพื่อนๆจะเลือกซื้ออันไหนครับผมนะเป็นบางนะครับผมนะบางรอเลือกซื้อราคาที่กำลังลงเลยกัน <laughs> กำลังลงเลยนะครับผมนะเพราะหลายๆร้านนะครับผมนะเริ่มเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับผมโดยชี้ลงทั้งนั้นเลยลูกศรน้อยมากที่จะชี้ขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในคู่นี้บ่งบอกได้ชัดนะครับผมนะ อาจจะเหลื่อมๆไปทางอตาลันต้านะครับผมไม่เสมอก็ ชนะนะครับผมนะ ถ้าให้มุมมองนะครับผมของทางด้านอตาลันต้าเนี่ยนะครับผมนะบังขอไปทางอตาลันต้าก็แล้วกันนะครับผมนะมองมองแล้วนะครับผมนะคู่นี้นะครับผมนะถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะบังก็ว่าอตาลันต้าแต่ถ้า อตาลันต้าไม่ชนะนะครับผมนะก็น่าจะเสมอซะมากกว่านะมองมองแล้วเอซีมิลานก็ค่อนข้างจะยากนะครับผมนะดูจากราคานะครับผมนะแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยตัวผู้เล่นถือว่าดูดีกว่าก็จริงนะครับผมนะแต่ค่อนข้างสูสีครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมนะแล้วแต่เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนะเลือกลงทุนก็แล้วกันเลือกจิ้มเลือกลงทุนก็แล้วกันแต่ให้บางมองบางมองอตาลันต้าก็แล้วกันนะครับผมนะแต่ปีศาจแดงดำก็แข็งๆอยู่นะครับในบ้านด้วยนะครับผมนะต้องการความมั่นใจด้วยนะครับผมนะก็ อ่ะ แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับผมแต่ให้บางมองบางขอไปทางอตาลันต้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้บางขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ อ่ะสองคู่ที่ผ่านมาจัดไปแล้วนะครับผมนะแล้ว <coughs> ขอไปครับ ก็ต้องบอกนะครับผมนะก็ เพื่อนๆท่านใดนะครับผมอย่าลืมนะฮะสนใจนะครับผมนะฮะเข้ากลุ่ม วี พี เนี่ยนะครับผมนะก็อย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท บี เอ็ม หกหกแปด นะครับผมเข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าสมัครไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะแอดมาเลยแอดมาที่ แอท บี เอ็ม หกหกแปด ครับผมแล้วมาคุยกันสำหรับคลิปนี้บางขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ